สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนนะคะจาก Skincare Delivery เหมือนเดิม ฝน Great Sunday ปกติคนจะรู้ว่าเราชอบดูแลตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็เผอิญเราได้รู้จักตัวอาหารเสริมใหม่ๆ แล้วก็เราทดลอง แล้วพอเราทดลองแล้วเราคิดว่าดีเราก็เลยอยากแชร์ให้ฟัง ทีนี้มาที่ส่วนประกอบ Active Ingredient ของเขาที่น่าสนใจอย่างที่บอกบอกว่าส่วนผสมทั้งหมดนำเข้าจากญี่ปุ่นหมดเลย เพราะเขาชื่นชมและมั่นใจว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยมีความจริงใจ เวลาเล่าอะไรให้ฟังว่าอะไรดียังไงอะไรเงี้ย นอกจากความจริงใจเขายังเชื่อว่าเขาคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเลือกและทานเฉพาะแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนผสม แปด อย่างของเขาอันแรกเลยก็คือ เอช เอ ซี พี ตัว High Advanced Collagen Tripeptide นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันมันเขาอาจจะแบบคนอาจจะบอกพี่ฝนคอลลาเจนแล้วไงอะคะ มันเป็นคอลลาเจนที่ได้จากปลาน้ำลึกคนก็บอกว่าแล้วปลาน้ำลึกแล้วไงอะคะ ตัวปลาน้ำลึกเนี่ยคนจะรู้กันว่าที่แหล่งที่ดีที่สุดมาจากญี่ปุ่น แล้วปลาทะเลน้ำลึกที่ดีที่สุดที่ไหนดีในญี่ปุ่นฮอกไกโดค่ะ เขาเลือกเลยว่าแต่ละแหล่งเนี่ยที่ไหนดีที่สุดที่ไหนดีที่สุด แล้วตัวเนี้ยความ ความอนูความเล็กของเขาเนี่ยเล็กกว่า สองร้อยแปดสิบ ดาลตัน ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดแล้ว แล้วตรงนี้เนี่ย มันทำให้ร่างกายใช้ได้หมด เป็นโปรตีน เป็นเส้นใยโปรตีนที่ไม่ทำให้มันไปหนักกับตับหรือไตที่ต้องสลายอะไรไป เพราะว่ามันสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องการเสริมคอลลาเจนและอิลาสตินให้กับผิวเป็นการเหมือนเป็นเหมือนสปริงให้กับผิวทำให้ผิวแข็งแรงยืดหยุ่น และเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ตัวถัดมานะคะตัว Orange Juice Extract แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ Orange Juice Extract ธรรมดา มันเป็นสารสกัดที่มาจากส้มยูสุ ส้มยูสุเป็นส้มญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยนิยมใช้มากในการที่จะบำรุงในการบำรุงบำเรอตัวเองให้ตัวเองสวยสุขภาพดี วิตามินซีตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้รักษาคอลลาเจนอิลาสตินกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนอิลาสตินนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยสวยเสมอทำให้ผิวสม่ำเสมอกระจ่างใสลดการทำงานของเมลานินเม็ดสีผิวนะคะ ตัวนี้ตัวถัดมานะคะ ตัว cranberry extract ตัว cranberry เนี่ยคนก็จะรู้กันว่าเนี่ยมันจะช่วยเหมือนกับว่า เออมันช่วยเหมือนกับในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะช่วยลดการติดเชื้อในอะไรในช่องท้องในเรื่องอะไรของผู้หญิงผู้หญิงเนาะ แต่ว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก สูงมาก ซึ่งถามว่ามันได้มันดียังไง มันทำให้พอต้านอนุมูลอิสระเสร็จปั๊บพอกินไปเรื่อยๆเนี่ยมันลดการทำร้าย ผิวอะไรก็ตามที่โดนแสงแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้เราแก่ช้าผิวเปล่งปลั่ง แล้วก็ชุ่มชื่นดีค่ะ ตัวถัดมาก็คือตัว Pine Bark Extract แต่ว่า Pine Bark ของเขาเนี่ย คนส่วนใหญ่อาจจะชินกับ เปลือกสนฝรั่งเศส แต่ตัวนี้เป็นเปลือกสนฮิโนกิค่ะ เปลือกสนฮิโนกิตัวเนี้ยเขามันมีตั้ง เจ็ดแปด สายพันธุ์ แต่ต้นกำเนิดเนี่ย ต้องมาจากญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ เปลือกต้นสนฮิโนกิเนี่ยนะคะ มันยังช่วยไปทำงานกับเอนไซม์แล้วก็ตัวเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราทำให้ไม่โดนทำร้ายโดยอนุมูลอิสระหรือเวลาเราไปตากแดดคล้ำอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ช่วยปกป้องผิวเราได้ในเรื่องของตัวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้สีผิวสม่ำเสมอนะคะต้านการแก่ชะลอวัยแล้วตัวถัดมาของเขานะคะก็ตัวคือตัว เอ แอล เอ หรือ Alpha Lipoic Acid ซึ่งตัวนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่ามันได้เฉพาะจาก สัตว์เนื้อแดงแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันมาจากผักโขมญี่ปุ่นค่ะซึ่งผักโขมญี่ปุ่นได้มาเนี่ยคุณสมบัติไม่แพ้กันเลยแล้วฟังดูแล้วมันดูแบบเฮ้ยออร์แกนิกเฮ้ยมันดูดีอ่ะมันไม่ได้จากเนื้อสัตว์ด้วยอ่ะมันดูดีอ่ะซึ่งจริงๆแล้วถามว่าคนอาจจะบอกว่า เอ แอล เอ มันดียังไง เอ แอล เอ เนี่ยมันช่วยเป็นตัวเหมือนตัวสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนช่วยขับล้างสารพิษที่อยู่ในตับในร่างกายของเราช่วยขจัดพวกพวกสารพิษต่างๆทำให้ตับสะอาดขึ้นแล้วพอตับเราสะอาดขึ้นเนี่ยมันก็จะสร้างกลูตาไทโอนได้เองตามธรรมชาตินะคะพอสร้างกลูตาไทโอนได้เองตามธรรมชาติเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสมีออร่าคือดียิ่งขึ้นแล้วยังช่วยลดรอยพวกรอยเหมือนกับแบบรอยสิวรอยอะไรพวกนี้ให้เรียบเนียนยิ่งขึ้นด้วย อีกตัวนะคะก็คือตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น ซึ่งโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยคนมักจะไม่รู้ว่ามันมาจากไหนแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ได้มาจากการที่ว่าเอามาจากสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งตัวนี้พอคนเราอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือโคเอนไซม์ คิว เท็น จะลดลงนะคะในร่างกายของเราทำให้ร่างกายค่อนข้างเสื่อมสภาพเสื่อมโทรมจากการใช้ชีวิตจากการโดนอนุมูลอิสระต่างๆรอบกายเรานะคะเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแห่แก่ค่ะเหี่ยวริ้วรอยหย่อนคล้อยแล้วก็สีผิวก็เริ่มหมองคล้ำลงหน้าดูหมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ถามว่าตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องนี้เลยมันจะช่วยให้ผิวเนี่ย เปล่งปลั่งมากขึ้นช่วยให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยลดเลือนริ้วรอยไปแล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นตัวต่อมานะคะคือตัวไลโคปีนไลโคปีนเนี่ยมันจะได้มาจากมะเขือเทศพวกแคโรทีนอยด์จากมะเขือเทศอะไรเงี้ยตัวไลโคปีนเนี่ยถ้าเราทานต่อเนื่องเป็นเวลาสักสิบสัปดาห์หรือว่าประมาณสามเดือนนะคะมันจะช่วยให้ผิวเราเริ่ม เรียกว่าลดการเผาไหม้จากแสงแดดนอกจากนั้นมันเป็นตัวช่วยที่ว่าทำให้กินแล้วผิวขาวกระจ่างใสกินนานๆแล้วผิวขาวอมชมพูออร่าฟรุ้งฟริ้ง ตัวถัดมานะคะตัว zinc amino acid ตัวนี้เป็น zinc amino acid chelate นะคะซึ่งได้มาจากจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะผู้หญิงเนี่ยพออายุสามสิบปีขึ้นไปแล้วเนี่ย zinc ตัวนี้จะลดลงฮอร์โมนจะเริ่มแปรปรวนฮอร์โมนจะเริ่มลดลงตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการผลิตการสร้างฮอร์โมนกว่าสองร้อยชนิดแล้วช่วย balance ระดับฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะเสร็จแล้วมันยังช่วยต้านการอักเสบของผิวช่วยลดสิวเวลาที่เรามีรอยแผลเป็นมีรอยอะไรก็ตามเวลาเป็นสิวเนี่ยสิวจะหายเร็วขึ้น โดยรวมโดยทั้งปวงแล้วเนี่ยอีกอย่างที่พี่ฝนอยากพูดถึงสิ่งที่พอพี่ฝนกินไปแล้วรู้สึกยังไง สิ่งแรกที่เรารู้สึกเลยเรารู้สึกว่ารูขุมขนมันกระชับขึ้น นอกจากรูขุมขนกระชับขึ้นตอนเช้าตื่นขึ้นมารู้สึกสดชื่นไม่เพลีย แล้วก็ความชุ่มชื่นจากที่ปกติกินวิตามินตลอดเราต้องเว้นวิตามินระยะหนึ่งแล้วถึงมาลอง test ตัวนี้นะคะ ผิวยังชุ่มชื่นอยู่ยังค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็ไม่เหี่ยวไปกว่าเดิมค่ะ แล้วก็ไม่คล้ำไปกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวดีๆที่เราอยากให้คนรู้จักอยากให้คนได้ทาน ถ้าเกิดสนใจว่าหาซื้อได้ที่ไหน พี่ฝนจะมีช่องวิ่งอยู่กับหน้าสุดท้ายนะคะ ที่จะบอกว่าหาซื้อได้ที่ไหน แล้วมีคำถามอะไรถามพี่ฝนได้เสมอนะคะ ยินดีตอบค่ะ เย้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้าค่ะ